ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เผยวิลเลี่ยนเล่นมุก ถ้ารู้ซินวาจะมาสิงห์คงไม่ย้ายออกมา วิลเลี่ยนสตาร์คนใหม่ของอาร์เซนอลติดตลกบอกกับเตียโกซินวาเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิลว่า เขาคงไม่ย้ายมาทีมปืนใหญ่ ถ้ารู้ว่าปราการหลังจะย้ายมาจากเปแอสเชมาเล่นให้กับเชลซี ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟ ซินวาในวัย 35 ปีหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงและตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมเชลซีด้วยสัญญา 1 ปีเมื่อเดือนที่ผ่านมาขณะที่วิลเลี่ยนเองก็หมดสัญญากับทีมสิงห์และตัดสินใจย้ายไปอาร์เซนอลด้วยสัญญา 3 ปี ก่อนหน้าซินวาจะบรรลุข้อตกลงไม่นาน ปีวัย 32 ปีถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ให้คำแนะนำซินวาเรื่องการย้ายทีมเช่นเดียวกับรายงานของเดอะเทเลกราฟที่ระบุว่าเนย์มาร์ก็เคยแนะนำให้ซินวา ย้ายมาร่วมทีมสิงห์ก่อนหน้าทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ลิสบอน ซินวาได้รับความสนใจจากสโมสรในเซเรียโดยเฉพาะโอกาสกลับไปเล่นให้เอซีมิลานแต่พอนักเตะได้มีโอกาสพูดคุยกับแฟร้งค์ แลมพาร์ดเขาก็ตัดสินใจเลือกจะย้ายมาเล่นในลอนดอนในที่สุด สิงห์บลูเชลซีและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาปล่อยตัวอีธาน อัมปาดู ดาวรุ่งอนาคตไกลย้ายไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในถิ่นบรามเลน กองหลังวัย 19 ปีเพิ่งคัมแบ็กกลับมาจากการปล่อยให้อาร์เบไลป์ซิกยืมตัว 6 เดือนและแสดงความต้องการอยากย้ายแบบยืมตัวอีกครั้งเพื่อโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องซึ่งคริสไวเดอร์กุนซือทีมดับคู่ก็ยินดีพร้อมให้โอกาสนั้น อัมปาดูเป็นกองหลังที่เล่นได้สารพัดตำแหน่งเพิ่งจะโชว์ฟอร์มน่าประทับใจในบทบาทเซนเตอร์แบ็กให้ทีมชาติเวลส์ในเกมชนะฟินแลนด์ 1-0 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา อัมปาดูอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อต้องการลงเล่นอย่างต่อเนื่องหลังเขาพบว่าโอกาสดังกล่าวคงไม่เกิดขึ้นในทีมเชลซีเช่นเดียวกับไลป์ซิกที่เขาได้รับโอกาสไม่มากนักจากการปล่อยยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ไรอัน กิกส์กุนซือทีมชาติเวลแนะนำอัมปาดูเอาไว้ว่าจำเป็นต้องตัดสินใจว่าจะอยู่แย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมสิงห์หรือจะย้ายยืมตัวเพื่อการันตีโอกาสลงเล่นที่มากขึ้น เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องการผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพซึ่งพวกเขากำลังจะได้2ผู้เล่นจากดาร์บี้เคาน์ตี้อย่างเจเดนโบเกิลและแม็กลอเมื่อทั้งคู่ผ่านขั้นตอนตรวจร่างกายแล้ว โอลิวิเย่ร์ ชิรูออกมาย้ำว่าเขายังไม่ได้คุยเรื่องอนาคตกับแฟร้งค์ แลมพาร์ดแต่ก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะตนเองเป็นนักเตะคนละสไตล์กับติโม แวร์เนอร์หัวหอกป้ายแดง แวร์เนอร์ย้ายจากอาร์เบไลป์ซิกมาอยู่กับสิงห์ไฮโซด้วยค่าตัว 53 ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาพร้อมเซ็นสัญญายาว 5 ปีรวด คาดว่าดาวยิงวัย 24 ปีจะย้ายมายึดตำแหน่งตัวจริงของเชลซีทันทีกระนั้นชิรูมองว่าเขาน่าจะยังมีโอกาสลงสนามเพราะรูปแบบการเล่นนั้นแตกต่างกับดาวยิงเยอรมัน หัวหอกน้ำหอมกล่าวว่าผมยังไม่ได้คุยกับแลมพาร์ดหรอกนะ มีอยู่อย่างที่มันชัดเจนคือการแข่งขันจะผลักดันเราทุกคนไปอยู่ระดับท็อปสโมสรชั้นยอดควรมีทางเลือกที่หลากหลายในแต่ละตำแหน่ง เราอยากอยู่บนเส้นทางการแข่งขันลุ้นแชมป์และผมอยู่ที่นี่ผมจบฤดูกาลได้สวยและผมพิสูจน์ตัวเองให้ผู้จัดการทีมเห็นว่าสามารถไว้วางใจผมได้ แวร์เนอร์ไม่ได้มีโปรไฟล์แบบเดียวกันกับผมหรอกนะ ผมหวังว่าจะได้มีเวลาลงสนามบ้างเหมือนกัน ทั้งนี้หัวหอกวัย 33 ปียิงไป 8 ประตูจาก 13 เกมในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา จิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซลแบงค์ตำนานกองหน้าทีมเชลซี เชื่อสุดใจว่าฮาคิม ซิเยกดาวเตะคนใหม่ที่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะช่วยทำแอสซิสต์ให้ทัพสิงโตน้ำเงินครามได้มากมายตั้งแต่ฤดูกาลแรกแน่นอน ฮาคิม ซิเยกเป็นนักเตะที่มีจินตนาการสร้างสรรค์เกมรุกสูงมาก เท้าซ้ายข้างถนัดนั้นก็อันตรายขั้นสุดยอด แถมยังเล่นลูกตั้งเตะได้ดีอีกด้วย ฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าเขาจะแอสซิสต์ให้ทีมได้เยอะมาก พี่แบงค์กล่าวกับเจนตินเบ็ด ทุกครั้งที่เด็กคนนี้ได้ครอบครองบอลเขาจะเปล่งออร่าออกมาจนผู้ชมสัมผัสได้ถึงความสง่างาม และรูปแบบการเล่นอันทรงประสิทธิภาพ นอกจากนี้เขายังพยายามมีส่วนร่วมกับเกมทุกจังหวะ และกล้าลองส่องประตูเองด้วย ส่วนเรื่องความแข็งแกร่งของร่างกายในช่วงแรกอาจเจอปัญหานิดหน่อย แต่ผู้เล่นบางคนก็ใช้ความฉลาดในการเคลื่อนที่และเทคนิคทดแทนได้ จากนั้นจึงค่อยๆเสริมกล้ามเนื้อเพิ่ม จนปิดจุดอ่อนได้หมดในภายหลัง แต่ที่แน่ๆคือเชลซีของพวกเราไม่เคยมีนักเตะที่เล่นฟุตบอลได้สวยงามแบบซีเยกมาก่อนเลย และเขาจะสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นได้อย่างมหาศาลชัวร์ โอลิวิเย่ร์ ชิรูยืนยันว่ากองหลังใหม่ป้ายแดงอย่างเตียโก้ ซิลวาจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษได้เร็วจีเพราะมีประสบการณ์สูงในวงการลูกหนังนั่นเอง ติอาโก้ ซิลวาจะใช้ประสบการณ์และความเป็นผู้นำของตัวเองช่วยเติมเต็มทีมให้สมบูรณ์แบบขึ้นได้แน่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมแลมพาร์ดถึงดึงเขาเข้ามา พี่หล่อเสยผมกล่าวผ่านงานแถลงข่าวในแคมป์ทีมชาติ ถึงแม้จะอายุ 35 ปีแล้วแต่คุณภาพของเขาไม่ได้ลดน้อยถอยลงจากช่วงพีคๆเลยแม้แต่นิดเดียว ฉะนั้นเชลซีจะต้องได้รับประโยชน์มหาศาลจากดีลนี้แน่นอน ขณะที่หลายคนบอกว่าฟุตบอลอังกฤษเล่นยากกว่าลีกอื่น แต่ซินวาเก่งมากพอที่จะปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ใหม่ๆได้ในเวลาอันสั้น และหวังว่าเขาจะช่วยเราลุ้นแชมป์เต็มตัวอีกครั้ง เพราะนั่นคือความทะเยอทะยานที่เราอยากทำให้สำเร็จจริงๆ แลมรับเสียใจไม่น่าไปเดือดใส่สตาฟหงแฟร้งค์ แลมพาร์ดกุนซือเชลซียอมรับว่าเขารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เขาโมโห และมีปากเสียงกับสตาฟในซุ้มม้านั่งสำรองของลิเวอร์พูลจากเกมในฤดูกาลที่ผ่านมา เกมที่กุนซือชาวอังกฤษต้องพาทัพสิงห์บลูไปเยือนแอนฟิลด์ของหงแดงในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมา มีจังหวะที่เขาได้ไปทะเลาะกับสตาฟโค้ชของเจ้าบ้าน จนเหตุการณ์ดังกล่าวถูกนำมาเผยแพร่ในสื่อโซเชียลพร้อมกับถ้อยคำที่หยาบคาย จนเป็นประเด็นต่อเนื่องหลังจบเกม โดยเจ้าตัวก็ออกมายอมรับอีกครั้งว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่ตนได้ทำไปในเกมดังกล่าว ผมรู้สึกเสียใจกับมันนะ หลังจากที่เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป วันต่อมาเพื่อนของผมก็ส่งมาให้ดู ผมรู้สึกอับอายนิดหน่อยเหมือนกัน แลมพาร์ดกล่าวกับ The High Performance Podcast ผมอยู่ในช่วงที่รู้สึกว่าพวกเราถูกกระตุ้น และมันกลายเป็นวันที่สุดสบายสำหรับลิเวอร์พูล พวกเขาคว้าแชมป์ลีกไปแล้ว อีกทั้งยังมาได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้นเกม มันมีบางอย่างเกิดขึ้นข้างสนามที่ผมจะไม่ลงรายละเอียดอีก แต่ความรู้สึกตอนนั้นผมแค่อยากจะปกป้องสโมสร และผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการฉลองแชมป์ของลิเวอร์พูล โชคดีที่ผมเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ มีปีหนึ่งที่เชลซีเคยคว้าแชมป์ได้เร็วเหมือนกัน คุณสามารถนั่งสบายๆและทุกอย่างมันรู้สึกยอดเยี่ยมมาก ความรู้สึกของผมตอนนั้นก็แค่อยากจะอยู่ในจุดที่พวกเขาอยู่ แน่นอนเลยว่าผมเปล่าทำตัวไม่เคารพเจอร์เกนคล็อปเพราะผมยกย่องพวกเขามากจริงๆ มันเป็นแค่แรงกระตุ้น ซึ่งผมจะทำให้มันถูกต้องหากได้เจอกับเขาอีกครั้ง ผมใส่ใจกับงานของผม และมันก็ออกมาดูไม่ดี ผมต้องไปอธิบายให้ลูกสาวผมเข้าใจหลังจากกลับบ้าน มันเป็นความจริงที่โหดร้าย ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาได้ยินเรื่องจากผมในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะ ผมพยายามปฏิบัติและทำตามสิ่งที่ผมเสี่ยมสอน แต่ในช่วงชีวิตของผู้ใหญ่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นได้ตลอด ก็นั่นแหละไม่ใช่แค่ลูกสาวของผม เพราะมีแฟนบอลเชลซีทั่วโลกอีกเป็นล้านๆคน ไม่ว่าคุณจะหนุ่มหรือจะแก่ นี่มันไม่ใช่แนวทางที่ผมอยากจะแสดงออกมา เมื่อพูดถึงการแข่งขันกีฬาระดับสูง คุณไม่ควรจะเอา passion ออกมานอกสนาม แต่มันก็หลุดออกมาจากผมในชั่วพริบตาเดียว สรุปข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ 8 กันยายน 2563 1. Official เอเวอร์ตันเปิดตัวฮาเมส โรดริเกซ เอเวอร์ตันทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกประกาศคว้าตัวฮาเมส โรดริเกซตัวรุกชาวโคลอมเบียจากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยโดยค่าตัว 22 ล้านปอนด์ กองกลางวัย 29 ปีรายนี้ย้ายมาเล่นให้กับคาร์โล อันเชลติกุนซือคนปัจจุบันของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเป็นครั้งที่ 3 หลังจากที่อันเช่เป็นคนดึงตัวเขามาจากโมนาโกมาร่วมงานกันที่เรอัลมาดริดเมื่อปี 2014 ก่อนจะดึงตัวไปใช้งานที่บาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายืมตัวก่อนหน้านี้ ฮาเมสจะเซ็นสัญญาในถิ่นกูดิสันพาร์คเป็นเวลา 2 ปี พร้อมมีออปชั่นเสริมอีก 1 ปีด้วยกัน หลังจากต้องตกเป็นแข้งส่วนเกินมาตลอดในทีมราชันชุดขาว ภายใต้การคุมทีมของซินดีน ซีดาน 2. Official นิวคาสเซิลปิดดีลไรอันเฟรเซอร์ นิวคาสเซิลประกาศคว้าตัวไรอันเฟรเซอร์อดีตตัวรุกของบอร์นมัธมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแบบไร้ค่าตัว หลังจากหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยปีกวัย 26 ปีรายนี้จะเซ็นสัญญาในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คถึงปี 2025 นอกจากนี้ยังมีข่าวว่านิวคาสเซิลใกล้จะได้ตัวจามาลเลวิสกองหลังดาวรุ่งจากนอริชซิตี้มาร่วมทีมด้วยค่าตัวราว 15 ล้านปอนด์หลังจากแบ็กซ้ายรายนี้ถอดตัวจากแคมป์ทีมชาติ เพื่อมาตรวจร่างกายกับทีมสาลิกาดง และเตรียมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรต่อไป 3. Official วูฟเซ็นแบ็กลียง วูฟแฮมตันประกาศคว้าตัวมาซานแบ็กซ้ายวัย 31 ปีจากโอลิมปิกลียงมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย ด้วยค่าตัวเพียง 2 ล้านยูโร โดยกองหลังชาวบราซิเลียนรายนี้จะเซ็นสัญญากับทีมหมาป่าเป็นเวลา 2 ปีด้วยกัน 4. Official สาลิกาเปิดตัววิลสัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวคัลลัมวิลสันหัวหอกวัย 28 ปีจากบอร์นมัธที่ตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัวราว 20 ล้านปอนด์โดยกองหน้าเลือดผู้ดีรายนี้จะเซ็นสัญญาในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คเป็นเวลา 4 ปีด้วยกัน 5. ลือบาซ่าเตรียมปาดหงคว้าเตียโก บิลสื่อดังของเยอรมันเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาเตรียมปาดหน้าลิเวอร์พูลในการล่าลายเซ็นเด็กเก่าของพวกเขาอย่างติอาโก้ อัลคันตารากองกลางตัวเก่งจากบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่หงแดงดูจะไม่สามารถเจรจาปิดการขายกับทัพเสือใต้ในเรื่องค่าตัวของมิดฟิลด์ชาวสเปนรายนี้ตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่สื่อดังกล่าวชี้ว่าโรนัลด์ คูมันกุนซือคนใหม่ของเจ้าบุญทุ่มต้องการจะเซ็นสัญญากับทางจีนี่เวนาดุมเข้ามามากกว่า 6 ผีแดงตีเฉยข้อเสนอสมอลลิงกาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อในประเทศอิตาลีเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงนิ่งเฉยกับข้อเสนอราว 12 ล้านปอนด์ บวกโบนัสที่โรม่ายื่นมาให้ครั้งล่าสุดในการขอซื้อตัวคริส สมอลลิงไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าท่ามกลางข่าวลือว่าโอเลกุน่าโซชากุนซือของปีศาจแดงอาจตัดสินใจเก็บปลากระหลังรายนี้เอาไว้ใช้งานในพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้า 7 เรกิลอน follow IG 3 แข้งผีแดงช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวลือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจในตัวเซคิโอเรกิลอนแบ็กซ้ายส่วนเกินของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดเหมือนจะมีข่าวดีเล็กๆสำหรับแฟนๆปีศาจแดงที่อดีตแบ็กเซบีย่ารายนี้ได้ทยอยกดติดตามอินสตาแกรมนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วถึง3รายประกอบด้วยดาบิดเดคาเมสันกรีนวูดและพอล ป็อกบา 8 เรือใบต้องยื่นสูงกว่า 75 ล้านหากอยากได้คูลิบลีฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวชื่อดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมจะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ไปยังนาโปลีเพื่อขอซื้อตัวคาลิดูคูลิบลีกองหลังตัวเก่งวัย 29 ปีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทางต้นสังกัดในศึกเกาโชเซเรียอาประกาศว่าจะไม่ยอมเปิดเจรจาหากไม่ได้รับข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงกว่า 75 ล้านยูโรโดยโรมาโนยังเผยอีกว่าทางเรือใบสีฟ้าสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้ว 9 ดอนนารุม่างอแงขอสัญญาใหม่ 10 ล้านต่อปี คอริเอเล่เดลาเซียล่าสื่อในประเทศอิตาลีตีข่าวว่าจิอันลุยจิ ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของเอซีมิลานต้องการสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดมูลค่าสูงถึง 10 ล้านยูโรต่อปีท่ามกลางข่าวพัวพันกับยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีที่กำลังมองหาในทวารคนใหม่ที่ไว้ใจได้เข้ามาแทนที่เกป้าที่ฟอร์มตกลงไปในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา 10 ห้างขายยาสนแบ็กปืนใหญ่ เดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมดังในศึกบุนเดสลีกามีแผนจะดึงตัวเอ็กตอร์เบียรินแบ็กขวาความเร็วสูงของอาร์เซนอลไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากดูเหมือนเบเยรินจะต้องตกเป็นตัวสำรองของเอลลี่เมลานายแถมยังมีข่าวว่าปืนใหญ่อาจจะโละกองหลังเลือดกระทิงดุรายนี้ออกจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเพื่อนำเงินมาเสริมทัพเพิ่มเติมในฤดูกาลหน้าอีกด้วย 11 ราชันเตรียมฉีกกระเป๋าล่า2สตาร์แห่งยุค ABC สเปนสื่อแดนกระทิงดุรายงานว่าเรอัลมาดริดเตรียมจะจัดงบกว่า 261 ล้านปอนด์ เพื่อใช้ในการคว้าตัว 2 ดาวรุ่งไฟแรงที่สุดในวงการณขณะนี้อย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์กแมงและเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์หัวหอกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมให้ได้ภายในช่วงซัมเมอร์หน้า หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ